ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการค้นหาข้อมูลซ้ำนะคะ แล้วก็รวมถึงการใช้คำสั่งในการลบข้อมูลที่ซ้ำกันทิ้งไปนะคะ หลังจากที่เราค่ะได้มีการเรียงลำดับข้อมูลเนี่ยนะคะ เราก็จะพบนะคะว่ามีข้อมูลที่ซ้ำกันนะคะ ของคนหนึ่งคนเนี่ยนะคะ อยู่หลายข้อมูลเลยทีเดียวนะคะ สังเกตจากแถวที่สองถึงแถวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหมคะ เราบอกว่าเราต้องการให้นะคะปรากฏข้อมูลของคนนี้แค่ครั้งเดียว ขอลบข้อมูลนะคะที่ซ้ำกันที่เหลือออกไปให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้คำสั่งนะคะในการค้นหาข้อมูลซ้ำได้นะคะ ซึ่งคำสั่งตรงนี้นะคะจะอยู่ที่แท็บ Home นะคะ และอยู่ในคำสั่งในกลุ่มของ Conditional Formatting ค่ะในที่นี้นะคะก่อนที่เราจะใช้คำสั่งอาจารย์ขอไฮไลท์เซลล์ที่ต้องการนะคะหาค่าซ้ำก่อน ซึ่งนะคะเซลล์ที่อาจารย์ต้องการอาจารย์ขอเป็นชื่อและนามสกุลละกัน บางครั้งถ้าเราไฮไลท์แค่ชื่อเนี่ยถ้าเจอคนชื่อซ้ำกันนะคะ Excel ไม่เข้าใจนะคะว่าคนชื่อซ้ำกันเนี่ยใช่คนคนเดียวกันไหม เพราะฉะนั้นเราขอเอานามสกุลไปด้วยจะปลอดภัยกว่าค่ะ อาจารย์ก็ทำการไฮไลท์ข้อมูลนะคะ โดยใช้เทคนิค Control Shift แล้วก็ลูกศรลงเลยค่ะ เพื่อเป็นการไฮไลท์ข้อมูล หนึ่งพัน กว่าแถวลงไปข้างล่างนะคะ จากนั้นค่ะขอใช้คำสั่ง conditional formatting ค่ะ และขอคำสั่ง highlight cell rules ค่ะ ให้ทำการ highlight cell ที่มีกฎดังนี้ค่ะ กฎของอาจารย์ก็คือว่าค่าที่ซ้ำนะคะ หรือว่าคำสั่ง duplicate value ค่ะ เราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะปรากฏนะคะ dialog box ขึ้นมา พร้อมตัวอย่างข้อมูลด้วย เขาบอกว่าถ้าพบค่าซ้ำนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำการไฮไลท์สีพื้นนะคะ เป็นสีแดงสว่างอ่อนๆเนาะ แล้วก็สีข้อความเป็นสีแดงเข้มนะคะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าขอเป็นสีอื่นได้ไหมได้ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบได้ ดังนั้นนะคะ ถ้านะคะข้อมูลไหนที่ซ้ำกันเนี่ย เขาก็จะเติมสีตามที่เรากำหนดไว้นะคะ อาจารย์ขอเลือกเป็นรูปแบบแรกแล้วกันนะคะ light red fill with dark red text แล้วกันนะคะ แล้วตอบโอเคนะคะ ตอนนี้เนี่ยสังเกตเลยว่าตารางที่เราไฮไลท์ข้อมูลไว้นะคะ น่าจะถูกไฮไลท์แดงทั้งหมด เพราะข้อมูลเนี่ยนะคะมีข้อมูลซ้ำทั้งหมดเลยอ้าว แล้วยังไงต่อล่ะคะ เราบอกว่าแน่นอนว่าข้อมูลที่ซ้ำกันตรงนี้มันมาจากคนนะคะ หลายๆคนนี่แหละ แต่หนึ่งคนจะมีชื่อมากกว่าหนึ่งชื่อที่ปรากฏในตาราง เราต้องการลบข้อมูลนะคะของคนหนึ่งคนเนี่ยนะคะออกไปให้เหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เราจะใช้เครื่องมืออีกหนึ่งตัวค่ะ ในการลบข้อมูลซ้ำนะคะ เครื่องมือตรงนี้อยู่ที่เมนูชื่อว่า Data ค่ะนะคะอยู่ที่ Data นะ จากนั้นนะคะไปที่คำสั่ง remove duplicate ทางด้านขวานะคะ remove duplicate ก็คือเอาข้อมูลซ้ำออกไปนะคะ หรือถ้าเราใช้ตารางอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ที่ Tab Table Design ก็มีคำสั่ง remove duplicate เหมือนกัน คำสั่งนี้ก็ใช้งานเหมือนกันค่ะ อ่ะ อาจารย์ขอคลิก remove duplicate เลยนะคะ คราวนี้จะปรากฏ dialog box แบบนี้ขึ้นมา อย่าเพิ่งตอบโอเคค่ะ เราจะต้องบอกเขาก่อนนะคะว่าให้ดูข้อมูลซ้ำนะคะ จากคอลัมน์ไหนเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กอะไรเลยแบบนี้ก็คือฉันยินดีนะคะ ให้ข้อมูลที่ซ้ำกันทุกคอลัมน์เนี่ยลบทิ้งเลย แปลว่าตารางของเราจะเหลือแค่อะไรทราบไหมคะ จะเหลือแค่หัวตารางเนาะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น gender หรือ country อะทุกคนซ้ำกันหมด ดังนั้นเรามักจะเอาข้อมูลที่เป็นเอกลักษณ์แล้วกันนะคะ ข้อมูลที่น่าจะพิสูจน์ตัวตนได้นะคะ ก็คือชื่อนามสกุลดีกว่านะคะ ดังนั้นถ้าข้อมูลไหนไม่เอาขอคลิกเครื่องหมายถูกออกไปก่อน เราบอกว่าขอให้เขาลบข้อมูลของคนที่ชื่อและนามสกุลซ้ำกันออกไปจากตารางให้เราทีค่ะ อันนี้ต้องระวังนะ ต้องติ๊กก่อนนะว่าจะวันไหน และก็ตอบโอเคค่ะ นะคะเขาก็จะบอกว่าโอเคมี เก้าร้อยห้าสิบ ข้อมูลนะคะที่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็ทำการ remove ให้แล้ว ตอนนี้เหลือเพียง ห้าสิบเอ็ด ข้อมูลเท่านั้นนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่ามีแค่หนึ่งเดียวแล้วนะคะ แล้วก็ตอบโอเคได้เลยนะคะ สังเกตว่าพื้นสีแดงข้อความสีแดงเข้มหายไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ ข้อมูลของคนเนี่ยเหลือแค่ครั้งเดียวแล้ว ไม่มีข้อมูลซ้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สามารถใช้ในการค้นหาและลบนะคะ บางคนอาจจะแค่ค้นหาไม่ลบนะคะ บางคนอาจจะลบเลยไม่ค้นหา ก็สามารถนำสองสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ